สวัสดีครับ วันนี้ 24 มีนา ไปแข่งที่ร้าน TheCollector มาครับ ได้รางวัลมา 3 ซอง แล้วก็ได้ promo ที่ร้านให้มาด้วยอีก 2 ใบครับ นี้เรามาเปิด booster ที่ได้ซองรางวัลมาครับ ซองรางวัลเป็น 1 Khans of Tarkir แล้วก็ 2 Fate Reforged ครับ เปิด Khans of Tarkir ก่อน ตอนนี้อยากได้ซอลินครับ อันนี้ขาดซอลินอยู่ 1 ใบ อยากได้ซอลินมาก ครับผม 1 2 3 4 5 7อันคอมแล้วครับ มาดูชาม ครับ อันนี้เป็นแรแล้ว 59 ว้าย เต่าครับ ต่อไปเฟดรีฟอกครับ ขึ้นมาดิ อดได้ช็อกแลนด์ <laughs> เอ้ย อดได้เฟดแลนด์ อันคอมไปที่ 1 คอมไปที่ 2 คอมไปที่ 3เอ๊ะ ยังไง อ๋อ <laughs> ตกใจ นึกว่าบัตรสเตนไมล์ เห็นเงี้ย บลัด <laughs> บัตรเฟลเคฟ ขอบใจมาก ครับผม แหละ เดี๋ยวเป็นมิติกแล้วอ่ะ 45 ทาจีเซอร์ครับผม ทาซีเกอร์ ครับ ทาซีเกอร์ นี่ขอ fetch land หน่อย ขอ fetch land หน่อย ฟอยแลก คอมใบที่หนึ่ง คอมใบที่สอง คอมใบที่สาม แลแล้วครับ ไม่มีเท้า ไม่มีเท้า สี อะไรวะ ขาว <laughs> สีขาวมีอะไรวะ อ๋อ ซีดขาวครับผม เนี่ยครับ คือแรที่ได้ ซีดขาว ทาซิเกอร์ แล้วก็เต่าครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ